ร่วมกันค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลาม กับสำนักจุฬาราชมนตรี ในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลาม ร่วมสร้างสังคมคุณภาพ ดุลยภาพและความสมานฉันท์เพื่อความมั่นคงของประเทศและอุมมะห์ สมัครสมาชิกทีวีสำนักจุฬาวันนี้ พิเศษเพียง หนึ่งพัน บาทต่อปี รับบัตร ไอพลัส เอกสิทธิพิเศษสำหรับทีวีสำนักจุฬา รับส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำที่ร่วมรายการ พร้อมรับสัมมนาคุณการประกันอุบัติเหตุจากทิพยตะกาฟุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามรายละเอียดได้ที่ คอลเซ็นเตอร์ โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือศูนย์บริการธุรกิจโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีใกล้บ้านท่าน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความเมตตาปราณีจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันทำอยู่แล้วครับต้องขอชุกรนะครับขอขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้โอกาส พวกเราสามคนพร้อมกับท่านผู้ชมรายการทีวี สำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับโดยสำนักจุฬาราชมนตรีศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีและสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับผลิตรายการ ทุกคืนนะครับและก็ในช่วงแรกตรงนี้นะครับก็เป็นช่วงชวนคิดชวนคุยครับท่านผู้ชมที่เรานำประเด็นร้อนในสังคมข้อสงสัยจากท่านผู้ชมนะครับนำมาสนทนาพูดคุยชวนคิดชวนคุยผมหะยีดาวุฒิ พระพุทธบรรอดัมพร้อมกับคุณกฤษศักดิ์สุขช่วยจะถาม ถามท่านดรวิสุทธิ์วิลาเตะในฐานะผู้ทรงคุณวุฒินะครับใน การหาทางออกหรือว่าพระบัญชาของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยได้ได้หาทางออกว่าอย่างไรและก็ตามแบบอย่างของท่านบรมศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับพระจริยวัตรเนี่ยของท่านบรมศาสดาได้ปฏิบัติไว้อย่างไรนี่คือเราสนทนากันในประเด็นทั้งเรื่องส่วนตัวความเป็นปัจเจกเรื่องในส่วนของครอบครัวสังคมประเทศชาตินะครับวันนี้เช่นกันครับที่เราจะมาสนทนาชวนคิดชวนคุยใน การเตรียมตัวเข้าสู่เดือนรอมฎอนเดือนอันสุดแสนประเสริฐที่กำลังจะมาถึงอีกแน่นอนครับในส่วนของพี่น้องชาวมุสลิมผู้ศรัทธาทราบถึงโอกาสและก็คุณค่า แต่ในบ้านเราในส่วนของทางประเทศไทยพี่น้องต่างศาสนิกนะครับจะได้อะไร การมีส่วนร่วมในส่วนของพี่น้องคนไทยจะได้อะไรจากการประกอบศาสนกิจในการในเดือนถือศีลอดเดือนรอมฎอนของพี่น้องชาวมุสลิมเราจะได้สนทนากับท่านดอกเตอร์วิสุทธิ์วิลาเตะครับอาจารย์วิสุทธิ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับคุณครุศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับวันนี้ชวนคุณครุศักดิ์ถือบวชเตรียมเตรียมเข้าสู่เดือนรอมฎอนถือศีลอด
ใช่ ใช่ครับอืม
ในทางปฏิบัติต้องรอฟังการประกาศจาก
อีกครั้งหนึ่ง
ท่านจุฬาราชมนตรีวิธีปฏิบัติอย่างนั่นนั่นคือเป็น
ที่เป็นทางการใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทางการ นะครับทีนี้ที่น่าสนใจครับคุณรุศักดิ์ครับในในการเตรียมตัวเข้าสู่เดือนต้อนรับเดือนรอมฎอนเพราะว่าเป้าหมายของผู้นี้ผู้ศรัทธาต้องการความเมตตาความรักจากอัลเลาะห์ตะอาลา
ครับ อืม อืม ครับ
และก็แบบอย่างของท่านบรมศาสดาในช่วงนี้ในตอนนี้ที่ดีที่สุดครับอาจารย์ <laughs> ท่านผู้ชมพร้อมกับผมด้วยนะครับที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ต้อนรับรอมฎอนควรจะทำอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรในขณะนี้ครับ
อือฮึ ครับ
ครับ เอ่อ ช่วงนี้เนี่ย
อืม
เราอยู่ในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจตกสะเก็ดมาก
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรที่ทำงานด้านเศรษฐกิจการเงินต่างๆเนี่ย
อืมอืม ครับ
ได้รับผลกระทบไปตามๆกัน นะครับเป็นภาวะที่เรียกว่า
ครับ
เอ่อ ข้าวยากหมากแพง
ครับ หันไปทางไหน
น้ำน้ำแห้ง
น้ำก็แห้งด้วย
อากาศร้อน
อากาศร้อน
ครับ ในด้านนอกครับอาจารย์
ใช่
แดดเปรี้ยงๆเลยครับ
นะครับ
นอกห้องส่งเรา
ใช่ ใช่นะครับ
ครับ
อืม
น้ำแห้งอากาศร้อน ทีนี้เนี่ย มันก็เหมาะกับการที่จะยังไงครับการเจตนารมณ์แห่งการถือศีลอดหรือมะกอซิดของการถือศีลอดที่
อืม
ครับ
ต้องการให้คนเราเนี่ย มีความอดทนนะ
อืม
ใช่ไหมครับนั้นมีความอดทน
อืม
จิตวิญญาณแห่งการถือศีลอดก็คือให้คนเราเนี่ยมีความอดทน
อืม
อดทนเนี่ยหมายถึงหนึ่งอดทนที่จะ ต่อสู้กับความทุกข์ยากและความลำบาก
อืม
โดยไม่ ปริปากบน
ครับ
ทำไมหนอ
อืม อืมอืม
แต่เป็น ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมทำไมโชคชะตามันทำ
อืมอืมครับ
กับฉันอย่างนี้ แต่มุสลิมเราไม่เชื่อโชคชะตาเป็น
อืม
ครับ
ใครถึงมาทำคุณได้มันเป็นการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม อืมอย่างเดียว
นะครับ ก็ต้องก็เรียกว่า อดทนต่อการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ที่อาจจะทำให้เรามีความทุกข์ยากมีความลำบาก
อืม อาจจะต้องเจ็บปวดหิวโหย
เจ็บปวดอะไรต่างๆใช่
นะครับ
ก็ให้อดทน
อืม
สอง อดทนอดกลั้นที่จะไม่ทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางผิดทำนองคลองธรรม
ครับ อืม
นะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ฝ่ายต่ำกิเลสตัณหาทั้งหลายซึ่ง
อืม
อารมณ์อยากของเราเนี่ยมักจะชอบอย่างนั้น
จะพาไป อืม
นะชอบไป เอ่อเมาไม้ชอบอยู่ในวง
อืมอืม ครับ
ที่ไร้สาระ
อืม
ทนไม่ไหวก็
ชอบเรื่องของ เรื่องทางเพศอะไรต่างๆนะครับก็ผิดลูกผิดเมียผู้อื่นเที่ยว
อืมฮึ อืมอืม
อะไรต่างๆเนี่ยอ่ะชอบไปทางนั้นเพราะอารมณ์พาไป
อืม
อืม
แต่ถ้าคนเรามีความอดกลั้นอย่าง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 พอเพียงเนี่ย
ครับ
สิ่งอย่างนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะเรารู้จักที่จะอดกลั้น
อืม
สกัดความต้องการของอารมณ์
ครับ
อืม
แล้วก็เบี่ยงเบนความต้องการเหล่านี้เนี่ยให้ไปสนใจในสิ่งที่ที่เรียกว่าการซิกรุลลอฮ์การรำลึกถึงอัล
อืม
อืม
ลอฮ์
อืมฮึ
นะครับหวาดกลัวต่อการลงโทษหลังความตาย
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
ก็จะทำให้คนเราเนี่ยย่อมมีความสงบมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับไม่ใช่ถูกเผาทั้งทั้งเปลวแดดข้างนอกและเผาด้วย
อืม
ราคะข้างใน
อืมสิ่งกิเลสความยั่วยวนที่เกิดมาจากข้างในใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เหล่านี้ผมคิดว่าคนที่ถือศีลอดเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะคุณวรศักดิ์
อืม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 
เพราะ ศาสนกิจที่อิสลามกำหนดให้ปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นไม่ใช่ประเพณี
อืม
ไม่ใช่ประเพณี
ประเพณีในความหมายที่ว่าแค่ทำต่อๆกันมา
ทำต่อๆกันมาแล้วก็ทำต่อไปให้ครบตามที่คนผู้เฒ่าผู้แก่เคยทำยังไง
ให้พอครบ ครบกระบวนการขั้นตอน อืม
ก็ทำกันไปอย่างนั้น
ครับ
โดยไม่มีการสร้างสรรค์พลังทางทาง
ครับ
ความคิดพลังทางจิตวิญญาณให้เกิดขึ้น
อืม อืม
ซึ่งถ้าเรามีพลังสร้างสรรค์ทางความคิดและจิตวิญญาณมันจะนำไปสู่นำไปสู่การสร้างวิถีชีวิต
ครับ อืม
ที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นเพียงประเพณีเนี่ยมัน
อืม
มันไปสร้างอะไรไม่ได้
ทำแล้วก็เสร็จกันไป
ใช่
นะครับถือศีลก็
ไม่มีศรัทธาเป็นพื้นฐานไม่มีศรัทธาอะไรเป็นพื้นฐานแต่ก็เพราะว่าก็ทำกันมาอย่างนี้ก็ถามมันไป
ทำให้ครบเดือนอ่าฮะ อืมอืมฮึ ครับ อ่าอ่าให้พอครบครบ
ใช่ไหมครับ เป็นแค่นักอนุรักษ์นิยมธรรมดา
สักแต่ว่าทำ อ่าฮะ
นะมันก็จะไม่เกิดแต่จริงๆก็คือ
ครับ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นการที่เราละหมาดในแต่ละครั้งเราถือศีลอดเราไปจำฮัจญ์เนี่ยมันมันเป็นพื้นที่ที่ให้คนเราเนี่ยได้ใช้เวลาในที่นั้นเนี่ยเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวตัวเอง
ครับ
ให้ดีขึ้นนะ
ครับ
ใช่ไหมครับนั้นรอมฎอนทั้งเดือนเนี่ยมันควรจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของคน
ครับ
อืม
เราด้วย
อืมอืมอืม
นะนั้นก่อนจะถึงเนี่ยก็ลองศึกษาหาความรู้ความเข้าใจ
อืม อืมเป็นการเตรียม
อื
เสีย
ตัว
ม
อ่า
ครับ
คือแทนที่จะเข้าบางคนเราศึกษาหน่อยศึกษาว่าศีลอดศีลอดเนี่ย
ครับ
รุกุลมีอะไรบ้างคือต้องประ
อืม
ประกอบด้วยอะไรบ้างและมีอะไรที่ทำให้เสียเสียศีลอด
อืมฮึ ครับ
นะครับเราก็จะทำเข้าใจอย่างนี้แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เราศึกษาก็คือศึกษาว่าศีลอดเนี่ยเจตนารมณ์
อืม จิตวิญญาณของมัน
คืออะไรวิทยาปัญญา
ครับเป้าหมายของของรอมฎอนคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ
จิตวิญญาณ ใช่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันจะนำไปสู่การสร้างวิถีชีวิตที่ใหม่และก็ดีกว่าเดิมได้
อืม อืม
ไม่ใช่สักแต่ทำทำมันผ่านไป
อืมอืมอย่างนั้นมันจะมีพลัง
นะครับอ่ะที่หนึ่งใช่
นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้
ใช่นั้นต้องศึกษานะศึกษา
ครับ อืม
ศึกษาบ้างนะครับอย่า จะทำศาสนาเหมือนมรดกตกทอดจากผู้เฒ่าผู้แก่
อือฮึ
มายังไงก็เอาอยู่อย่างไปอย่างนั้น
อือฮึ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับศาสนาต้องอยู่กับเราจนถึงวันตาย
ครับ
ครับ
อือฮึ
และจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนจากพระเจ้าว่า
อืม
ในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยได้ปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์สั่งสอนยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
อยู่เพื่ออะไร
ครับ
นะครับ
ครับ
ยิ่งคนหนุ่มคนสาวยิ่งต้อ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 งใฝ่รู้นะครับ
อือฮึ
คนหนุ่มคนสาวอาจจะภายใต้โลกวัตถุนิยมผมคิดว่าเขาไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยสนใจเรื่องของการเรียน
อืม
ศาสนามากนัก
อือฮึ
อืม
ครับ
มีความฝักใฝ่เรื่องบันเทิงเริงรมย์เที่ยวเตร่เฮฮา
อือฮึ อือฮึ
ซิ่งรถผู้หญิง
ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแฟชั่นความโดดเด่นการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนฝูง
อือฮึ
สังคมไม่ยอมรับก็ช่างให้เพื่อนยอมรับก็แล้วกัน
อืม
อืม
นะฮะ
อือฮึ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปได้ถ้าเขาหันมาสนใจสิ่งที่อัลลอฮ์สอน
อืม ครับ
นะครับเพราะอย่าลืมว่าช่วงชีวิตของความเป็นหนุ่มสาวเนี่ยเป็นหนึ่งในคำถามที่อัลลอฮ์จะทรงถามว่าตอนเป็นหนุ่มสาวเนี่ยนะคุณใช้ความเป็นหนุ่มสาวหมดไปกับอะไร
อืม
อืม
นะหมดไปกับอะไร
อืม
อือฮึ
แล้ววัยหนุ่มสาวเนี่ยคุณรู้สึก
ครับ
เป็นวัยที่มันพลุ่งพล่านไปด้วยทุกอย่างนะ
ข้างในมันอัดแน่นด้วยพลังครับ
นั่นอันแน่น
ความความ
อาจารย์
พลังทุกอย่างพลังเชิงกายภาพพลังแห่งจิตใจ
เราเคยเป็นคนหนุ่มเมื่อ <chuckles> เมื่อหลายสิบปีก่อน <chuckles> อืม
นั้นองค์กร ทั้งองค์กรดีองค์กรร้ายเนี่ยมักจะดึงพยายามดึงคนหนุ่มสาวเข้าไปใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับอืม
อ่าก็มันเป็นมันเป็นพลังที่สำคัญมาก
ครับ
นั้นแต่ถ้าคนหนุ่มสาวหันเข้าหาการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์
ครับ
อืมพลังอันนั้นมันก็จะใช้ไปอย่าง
นะครับ มีความอดทนอดกลั้นในชีวิต
ครับ
มีวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังอันสำคัญในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เลยทีเดียว
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
อะฮะ
อ่าต้องต้องต้องให้ความสำคัญกับคนหนุ่มสาว
ครับ
ให้มานะครับรอมฎอนเนี่ยถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่จะน่าจะมีไม่มากนักที่กิน
ใช่ อืม
กินดื่ม
ครับ
อะไรนะนะ
อือฮึ
อ่า ยิ่งโจงแจ้งเนี่ยยิ่งไม่มีไม่ใครไม่มีใครกล้าทำสำหรับมุสลิมใช่ไหม
ครับ
อือฮึ
ครับ แต่ก็มีคนหนุ่มนี่แหละคนหนุ่มๆนี่แหละครับที่อาจจะเดินอะไรกินตามท้องถนนโดยไม่แคร์สายตาใคร
ไม่สนใจ <clears throat> ใครจะว่ายังไง อือฮึ
ใช่นั้นนี่นี่คือมันเป็นบ่งบอกถึงความเสื่อมโทรมของสังคมนั้น
ฉันจะกินอา
อืม
เพราะถ้าคนหนุ่มคนหนุ่มๆเดินกินโน่นกินนี่ดื่มน้ำหน้าตาเฉยทั้งในบนท้องถนนในเดือนรอมฎอน
ครับ
โดยไม่มีใครไปทำอะไรแสดงว่าสังคมนั้นมีความตัวใครตัวมันสูงมาก
ครับ ใครทำอะไรไม่ได้อืม
ไม่มีใครไม่มีใครสนใจใครอีกแล้ว
อืม
อืม ๆ
แล้วก็ถ้าจะมีคนสนใจแล้วก็ไปตักเตือนก็จะโดนด่ากลับมา นะครับแสดงว่าไม่มีไม่มีคนดีที่กล้าหาญพอที่จะยับยั้งความชั่วได้
อืม
อืม
มีไม่มีเลย
อืม
ก็เป็นสังคมที่น่าเป็นห่วง
อืม
นะครับ
หนักแล้วนะครับถ้าว่ากันจริงๆอืมอืม
หนักแล้ว อย่างนั้นก็หนัก นะครับหนักมากแล้ว
ครับ ครับ
นี่คืออิทธิพลของโลกวัตถุนิยมที่สอนให้คนเราเนี่ยมีการอยู่แบบตัวใครตัวมัน
อืม แล้วเน้นการบริโภค
สูง สูงขึ้นนะครับนั้นหนึ่งก็คือให้ศึกษาหาความรู้
ศึกษาหาความ
อืม
ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริง
รู้ ครับ
สอง เอ่อเราอาจจะเราอาจจะ เอ่อเรียกว่าถือศีลอดแบบสุนัตก่อนที่จะถึงรอมฎอนจริง
อืม
ครับ
ๆนะครับคำว่าสุนัตหมายถึงเป็นศีลอดที่ส่งเสริมให้ปฏิบัติแต่ไม่ได้บังคับ
อืม
อืม
คือถึงแม้จะไม่ทำก็ไม่ได้ถือว่าบาปอะไร
อืมแต่ถ้าทำก็ดี
ถ้าทำล่ะ ถ้าทำก็ดีอัลเลาะห์ก็ส่งให้อานิสงส์ทรง
อืม
อืม
ตอบแทนด้วยผลบุญ
อืมอืม
อืมอือฮึ
นะครับ เป็นการเรียกว่าวอร์มร่างกายของเราก่อนที่จะลงมือสู่การถือศีลอดกันจริงๆจังๆในเดือนรอมฎอนซึ่งจะต้องถือทุกวัน
เตรียม อือฮึ อืม
วันนี้ถ้าเราจะถือศีลอดเป็นการ warm up ร่างกายเนี่ยใช่ไหมครับก็
อืมให้ร่างกายปรับตัว
อ่าก็จะถือวันจันทร์กับวันศุกร์เอ้ยวันจันทร์กับวันพฤหัสใช่ไหม
ทดลองก่อน
อืม
ครับหรือจะเอาวันขึ้นสิบสองค่ำสิบสิบสาม
อืม
สิบสี่ สิบห้าค่
อ๋อก็ก็
ก็ได้
ำก็ได้เดือนก็ได้สามวันใช่ไหมครับ
อืม
อ่า
เดือนขึ้นสิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ำนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่า
เอ่อมันมีนัยยะอยู่สำคัญนะ
อืม
ครับ
วันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่บรมศาสดาถือกำเนิด
อ๋อครับ
กำหนดวันจันทร์
ท่านถือกำเนิดในวันจันทร์
อืม
นะครับอือฮึ
อืม
เสียชีวิตในวันจันทร์
ครับ
อือฮึ
อพยพจากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์
ไปเมดินะห์ อืม
เพื่อการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติสังคมครั้งใหญ่เนี่ยนะครับก็วันจันทร์เช่นกัน
อืมก็วันจันทร์
ก็วันจันทร์เช่นกันดังนั้นวันจันทร์นี่เป็นเป็นวันสำคัญ
อืม อื
นะครับที่ท่านจะถือศีลอดเป็นประจำ
ม อือฮึ
เพื่อรำลึกถึงเนี่ยมัดด้วยความโปรดปรานที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงประทานให้
วันจันทร์นะฮะ
ในวันจันทร์นะครับก็หมายความว่าเป็นการสอนว่าถ้าเราจะชูโกรต่อเนี่ยมัดของอัลลอฮ์เนี่ย
อืมอืม
นอกจากจะกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ดำรงตนให้เป็นคนดี นะครับตามหลักการของพระองค์แล้วเราก็จะถือศีลอดได้นะ
ครับ
ครับ
นะถือศีลอดได้ วันพฤหัสล่ะ วันพฤหัสนี่เป็นวันที่ เอ่อ เอ่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกเอาไว้ว่า
อือฮึ
บัญชีพฤติการประพฤติของเราเนี่ย
ครับ
ในรอบสัปดาห์จะถูกนำเสนอต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า
อืม
คือแต่ในแต่ละนาทีที่ผ่านไปทุกวินาทีที่ผ่านไปเนี่ย
ครับ
คนเราไม่ได้อยู่อย่าง โดดเดี่ยวเดียวดายนะ
อือฮึ
แม้เราจะอยู่คนเดียวเนี่ยแต่เรียกว่ามีมลาอิกะฮ์
อือฮึ
ประกบซ้ายขวาเรา
อืมอืม
อืม
เรียกว่ามีเทพที่ประกบซ้ายขวาเรา
อือฮึ อืม
เทพทั้งสองข้างของเราเนี่ย มีหน้าที่ที่จะจดบันทึก
คอยติดตามเราตลอดไม่ว่าเราไปไหน
พฤติกรรมของเรา
อืม
ไม่ว่าจะเราทำดีก็จดบันทึก
อืม
นะครับคนที่อยู่ข้างมาเทพที่อยู่ข้างซ้ายก็จะจดบันทึกทุกพฤติกรรมที่เป็นความชั่วร้าย
คอยสอดส่อง ดูพฤติกรรม
ไม่ต้องสอดส่องนะ
อืม
ตามเลยครับอาจารย์
ก็ประกบเลย
ติดอยู่แล้ว
ประกบ
<chuckles> ตลอดเวลานะครับอาจารย์
ใช้ตลอดเวลา
ฉะนั้นไม่มีความลับอะไรอยู่ในโลกนี้ที่
ไม่มี
อืม
รอดพ้นสายตาของ
แน่ใช่
อือฮึ
พระองค์ก็ทรงทรงรู้ทรงเห็น
อืม
พระผู้เป็นเจ้า
อืม อือฮึ
แต่ก็ทรง เอ่อ ให้มีมาลาอิกะฮ์อยู่ มาลาอิกะฮ์ก็จะ
ครับ
พอถึงวันสอบสวนมนุษย์จริงๆ ก็จะมีบันทึกมาโชว์ให้ว่านี่วันที่เท่านั้น
ครับ
คุณ <laughs> คุณทำวันนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น อย่างนั้น
ครับ
เป็นการสอนมนุษย์ด้วยว่า
อืม
เอ่อ เพราะเราเนี่ย ถ้าอย่างคุณทำธุรกิจ คุณก็ต้องมีบัญชีโน่นนี่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับ บัญชีอะฮะมีบันทึกอืมรายงาน
มีจดบันทึกโน่นนี่ใช่ไหมครับ อ่า
อืม
ครับ
ถึงจะ ถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
อัลลอฮ์ทรงมีความละเอียดที่สุด ไม่มีใครจะไปเทียบเคียงกับความละเอียดลึกซึ้งของพระองค์
ครับ
ที่ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งมาให้เห็นอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับ ดังนั้นก็ทรงให้มีมาลาอิกะฮ์
ครับอื
นะฮะ ให้ไม่มีมาลาอิกะฮ์ที่คอยจดบันทึก
ม
อืม
พฤติกรรมต่างๆของคนเราทั้งดีและเลว
อืม
อืม
ทั้งดีและเลว
อืม
นะดังนั้น ก็ไม่ควรจะทะนงตน ว่า ไม่มีใครทำอะไรเราได้ ไม่มีหรอกนะอย่าไปทะนงตนเลย
อืม
ครับ
ทีนี้
อืม
พอถึงวันพฤหัสเนี่ย บัญชีความดีความชั่วของเราเนี่ยจะถูกนำเสนอ
อือฮึ
ต่อพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งพระองค์ก็ทรงรู้ แต่นี่คือระบบไง
อื
อืมทุก
ทุกอย่างให้มันเป็น
ม
ใช้วันพฤหัส
ระบบไง
อืม
อืมอืม
ทุกวันพฤหัส เราสุลก็บอกว่า
ครับ
ฉันอยากจะถือศีลอดวันพฤหัส เพื่อที่จะให้บัญชีของฉันเนี่ย
อืม
ถึงไปยังองค์พระผู้เป็นเจ้าในขณะในสภาพที่ฉันกำลังถือศีลอด
อืม
อ๋อ ก็เลยถือโอกาสวันพฤหัส
นะฮะ ใช่ถือศีลอด
อืมเป็นวันสำคัญเป็นวันดีอีกวันหนึ่ง
อ่า เห็นไหมครับขนาดท่านศาสดานะ
ครับ
อืม
ท่านก็ยังมีต้องมีบัญชีของท่าน มาลาอิกะฮ์ก็ต้องจดบันทึกบัญชีของท่านด้วย
อืม อืม
อือ
อืม
เห็นไหมครับ
ฮึ
ครับ
บัญชีของศาสดานะ
อื
นะและท่านก็มีความหวั่นกลัว
ม
มีอะไรต่างๆนะท่านเป็นศาสดาที่อัลลอฮ์ทรงปกป้องไม่ให้มีความบาปไม่มีบาปไม่มีกรรม
อือฮึ
อะไรติดตัวเลย
อืม
ครับ
เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องจากสิ่งที่เป็นบาปกรรมอย่างแท้จริง
ยัง
แต่ก็ยังมีความหวาดกลัว
อืมยัง
นะครับ และก็ต้องทำความดีให้มากท่านบอกว่ายิ่ง
อืม
ยิ่งอัลลอฮ์ทรงให้มากเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ยิ่งต้องทำความดีมากขึ้นเท่านั้น นะนี่คือศาสดา นะครับดังนั้นพวกเราเนี่ยที่จริงก็อัลลอฮ์ก็ให้มาเยอะนะ
อือฮึ
จนเราไม่สามารถที่จะพรรณนาได้เรื่องของความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ทรงให้มนุษย์คนหนึ่งเกิดมา
ครับ
ใช่ไหมครับเราไม่สามารถพรรณนาได้หรอก ถึงถึงคุณค่า
อืม
อืม
ความโปรดปรานที่พระองค์ทรงประทานให้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้คุณค่าเหล่านี้ไปอย่างสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย และทำเหมือนกับเป็นสิ่งที่ไร้ค่า
อือฮึ
นะครับมันทรัพยากรทุกอย่างถูกทำลายอะไรถูกทำลาย
ครับ
ตั้งกลายเป็นความ ร้อนแรงที่ ที่ค่อนข้างยาวนานใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
ยาวนานและแล้งนาน
ครับ
ร้อนจนกระทั่ง
ไม่รู้จะอยู่ยังไง
จะอยู่ยังไง
ครับ
อืม
เหล่านี้เป็นต้นนี่เป็นเพราะอะไร
อืม
อาจจะเป็นเพราะเราไม่ได้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
อย่างอย่างพอเพียง
อืม
อืม
เราจึงมีแต่การทำลายล้างมากขึ้นใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
ครับน้ำจิตน้ำใจที่ควรมีให้แก่กันก็เหือดแห้งเหมือนกับ
อืม เหมือนปะสภาวะอากาศปัจจุบันนี้
เมื่อ ใช่เหมือนสภาวะอากาศไปเหมือนกัน นะครับนั้นการถือศีลอดเนี่ยน่าจะช่วยบรรเทาความแห้งแล้งในจิตใจได้
<chuckles> ครับ อืม
อืม
นะนั้นก็ถือเถอะวันจันทร์กับวันพฤหัสถ้า
การแห้ง อืม ก่อน
ไม่มีภารกิจอะไรที่ มันมันมันอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการถือศีลอดท่านก็ถือไปเถอะครับ
ครับ
นะถือไปเถอะ
อืม
มันจะให้ผลดีเมื่อเราเข้าสู่รอมฎอน จริงๆจังๆเนี่ยร่างกายก็ไม่มีปัญหาแล้ว
อืม พร้อมแล้ว
พร้อม
อืม อืม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเราไม่ ไม่ไม่เอาเลยเนี่ยพอถึงศีลอดก็จริงๆรอมฎอนจริงๆเนี่ยซึ่ง บางทีปีนี้ผมไม่ทราบว่าเดือนมิถุนาฝนจะมาหรือเปล่า
ไม่รู้ยังจะแล้งไหมนะอาจารย์
อืม
นะใช่
<chuckles>
นั้นก็
ครับ
อาจจะเป็นภาวะที่
อืม
น่าจะอาจจะหนักหนากว่าทุกๆรอมฎอนที่ผ่านมา
ครับ
อืม
อย่าลืมนะ
อืม
รอมฎอนเนี่ยเป็นเป็นเดือนที่ทางจันทรคติ
อือฮึ
มันจะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วย
ครับ
อือฮึ
ใช่ไหมครับฤดูกาล
ครับ
พอปีหน้าเราต้องนับรุ่นเข้ามาอีกประมาณสิบเอ็ดวันนะ
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
อ่า
โอ้โห
อืม
อีกไปถัดไปอีกปีหนึ่งก็จะมาต้น
แล้วก็รุ่นขึ้นมา
ต้นพฤษภา
ต้นพฤษภาอาจจะเป็นกลางเดือนพฤษภา
ครับ
อืม อืม อืม
กลางมาทางต้นๆเนี่ยใช่ไหมครับและในที่สุดประมาณ
อืม
สามสี่ ปีประมาณสี่ปีข้างหน้าก็ต้องถือศีลอดกันในเดือนเมษายนนี่แหละ
พอจะเข้าเมษา
โอ้ร้อนช่วงที่ร้อนสุดขีด
อืมอืม ช่วงหน้าร้อนจริงๆ
แล้วจะยังไง
เออ
ก็นี่คือการที่ให้มนุษย์เราเนี่ยได้สัมผัสกับ มิติต่างๆของชีวิตที่เป็นเสมือนฤดูกาล
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ร้อนหนาวฝน
ฝน อืม
แล้งอะไรต่างๆเนี่ยชีวิตของคนเราจะได้ประสบพบเห็นนะไม่ว่า
อืม
เอ่อเราจะถือศีลอดหรือไม่ถือศีลอดชีวิตก็ต้องไปเช่นนี้มันไม่มีว่าอยู่ในอยู่ในแบบระนาบเดียวแบบ
อืม
เหมือน โหมดเดียวตลอดยังไม่มีใช่ไหมมันก็จะมันเปลี่ยนแปลงอะ
อือฮึ ครับ
อืม
ข้อสำคัญก็คือจิตใจของเราเนี่ยอย่าได้ คลอนแคลนตามการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลฤดูกาลคือการเปลี่ยนแปลงของ
ครับ อืม
สภาพทางกายภาพทางด้านภูมิอากาศอะไรต่างๆ
ครับ เดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวแดดก็ออก
ใช่
เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวอือฮึ
ใช่แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นคุณูปการต่อชีวิตมนุษย์
ครับ
และเรื่องของสิ่งแวดล้อมพืชพันธุ์ธัญญาหารใช่ไหมครับ
อืม
สิ่งสำคัญก็คือใจเราเนี่ยจะทำยังไงให้เป็นใจที่มีความศรัทธาอย่างมั่นคง
อืม
ไม่วอกแวก
อืม
ไม่
อืม
เอ่อไม่อะไรครับไม่หวั่นไหว ตามตามกระแสแต่พร้อมที่จะรักษาให้มันมีความยืนหยัดและมั่นคงในจุดยืน
อืม
ครับ
ที่เป็นความถูกต้องเป็น
อืม
อืม
สัจธรรมเอาไว้ได้
ครับ ครับ
อืม
นะนั้นถือศีลอดเนี่ยเราจึงบอกลานละกุมตัตตะกุลหมายถึงว่าจะทำให้พวกเจ้ามี
อือฮึ
มีความตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์
อืม
อืม
สร้างความยำเกรงให้หนักแน่นมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ มากขึ้น
เพราะความตักวายิ่งมีมากเท่าไหร่จะทำให้จิตใจของเรามีความมั่นคง หนักแน่น และก็ไม่วอกแวกไม่หวั่นไหว
ครับ
อืม
อืม
ไม่มีไม่มีอะไรจะทำให้
อืม
ไปไปไปโยกไปคลอนได้
ครับ
ครับ
นะครับนั้น
บ่อยครั้งอาจารย์พูดนะฮะที่ได้คุยกันในในรายการเนี่ยนะครับ อาจารย์จะเน้นย้ำว่าโอกาสของช่วงเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ มันเป็นโอกาสสำคัญในการฝึกฝนตนเองของมุสลิม
อืม
นะครับ มุสลิม มุสลิมะ
อืม
ยังไงครับอาจารย์ มันเป็นโอกาสที่จะ
อืม
ได้ฝึกอะไรบ้างข้างใน เพื่อ เพื่อโอกาสยังไงครับอาจารย์
คือเมื่อจิตใจเนี่ยถูกฝึกให้มีความเข้มแข็ง
อืม
อดทนอดกลั้น
อดทนอดกลั้นอ่า
นี่นี่นี่
อย่างที่
จากวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็น
ครับ อืม
เอ่อก็เหมือนเราฝึกเด็กๆนะ
ครับ
อืม
นะครับให้มีวินัย
ครับ
อ่ะ เช้าทานอาหารเวลาเท่านี้เที่ยงอย่างนี้นะแล้วก็แต่
อืม
อืม
ระหว่างนั้นไม่ต้องทานอะไรนะลูกฝึกไปอย่างนี้
อืม ครับอืม
เด็กๆก็จะกลายเป็นความเคยชินที่จะต้องกินอาหารเป็นเวลา
อืม
อืม
ไม่กินจุกกินจิกถามว่ามันมีประโยชน์ไหม
อืม มันก็เป็นเรื่อง
มันมีประโยชน์
อืม
ปกติของชีวิต
มหาศาลมัน
อืม
วินัยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องสร้างและเมื่อวินัยกลายเป็นวิถีชีวิตเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราไม่ได้รู้สึกหนักหนาอะไรเลย
ครับ อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับแต่คนไทยเนี่ยไม่ได้มีการปลูกฝังเรื่องวินัย
ครับ
จึงทำให้การมีวินัยกลายเป็นเรื่องหนัก
ใช่ ทนไม่ค่อยได้
ทนไม่ได้
ถ้าต้องปฏิบัติตามกฎ
ก็คือกลายเป็นว่าทำอะไรตามใจคือไทยแท้คือมักง่ายเป็นนิสัย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับกลายเป็นมักง่ายเป็นนิสัย
อืม ครับ
ก็เพราะมันไม่มีวินัยนี่แหละ
อืม
นั้นดังนั้นรอมฎอน
อืม เพราะไม่ได้ผ่านการฝึก
หรือการถือศีลอดของของของมุสลิมรวมทั้งการละหมาดอะไรจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า ครับ
มันจะต้องเป็นการฝึกฝนเพื่อให้เกิดนิสัยนิสัยของการที่ไม่นอนไม่นอนตื่นสาย
อืม
อืม
นะครับเพราะต้องคุณต้องลุกขึ้นลุกขึ้นมานะเช้ามาเตรียม
ครับ อืม
อาหารตอนสะฮุรใช่ไหมครับ
อืมตั้งแต่ตอนหัวรุ่ง
แล้วก็ ละหมาดซุบฮี
ครับ
ครับตอนเช้า
แสดงว่าแสดงว่าวิถีมุสลิมจะต้องตื่นก่อนไก่ไก่โหก่อนไก่ขัน
ครับ
ก่อนแสงอรุณ
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับอ่า
อือฮึ
เสร็จแล้ว ทานอาหารก็ต้องทานช่วงนั้น
ครับ ก่อนแสงอาทิตย์
ก่อนแสงก่อนแสงตะวันจะขึ้น
อืมอือฮึ
จับขอบฟ้าก่อนแสงอรุณจะจับจับขอบฟ้า
อ่าฮะนี่ก็ฝึกตัวเองแล้วการตื่นเช้าอ่าฮะ
ฝึกไปแล้ว นะครับตื่นเช้าทานอาหารเช้านะ
ครับ ครับ
อืม
ทานอาหารนะหมอก็บอกว่าทานอาหารเช้ามันดีนะ
อืม ดีครับต่อสุขภาพ
ไม่ทานเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอ่า
อืม
<chuckles> อืม
ตลอดทั้งวันนั้นก็ไม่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 ทานอะไรอีกแล้ว
อืม ครับทั้ง
อืม
ปล่อยให้กระเพาะอาหารอะไรร่างกายของเราเนี่ยได้พักบ้าง
อาหารทั้งน้ำ อืม
กระเพาะก็พักตับก็พักใช่
อืม
ครับลำทรงลำไส้
ไหมครับอะไรก็มันพักหมดลำทรงลำไส้อะไรต่างๆได้พักไปทั้งวันเลยแล้วก็ไปทานอีกทีตอนตอนหัวค่ำเป็นการฝึกวินัยนะ
อืม อืม ตอนเย็น
อืม
นะผมว่า คือเรามองอย่างนี้ให้มองเห็นถึง
อืม
อืม
วิทยาปัญญาที่ซ่อนอยู่จึงจะกลายเป็นอิบาดะห์ที่แท้จริง
ครับ
แล้วให้ประโยชน์กับผู้ปฏิบัติทั้งโลกนี้และโลกหน้าได้
อืม อืม
นะครับ
อือฮึ
ครับนี่คือเอ่อเรื่องราวที่เรา สนทนาพูดคุยชวนคิดชวนคุยนะครับในการเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับที่กำลังจะมาถึงก็ รอคอยการประกาศ จากท่านจุฬาราชมนตรีให้มุสลิมไทยได้ปฏิบัติศาสนกิจอย่างเป็นทางการในช่วงนั้นคอยติดตามนะครับและก็เช่นกันในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับก็จะเติมเต็มเนื้อหาสาระนะครับที่จะหาคุณค่าการใช้ชีวิตในเดือนรอมฎอน ก็ เตรียมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่หลากหลายทีเดียวนะครับที่ท่านดรวิสุทธิ์วิลลาเตะนะครับพร้อมทีมงานได้เตรียมต้อนรับเดือนรอมฎอนอินชาอัลลอฮ์คอยติดตามรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่เราสนทนาชวนคิดชวนคุยมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมมุตมันอดัมท่านดรวิสุทธิ์วิลลาเตะนะครับและก็ท่าน ธุรศักดิ์สุขช่วยนะครับพร้อมทีมงานรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย เอช อาร์ ดี ชีวิต smart เป็นจริงได้ ชุดกีฬาอาเชอร์ สัญลักษณ์แห่งขุมพลัง ไอศครีมแมกโนเลีย ไทยประกันตะกาฟุน โรงแรมรีเจนทุกสาขา สาขารามคำแหง สาขางามวงวาน ลอตโฮเทลลำปาง เบสบายท่าพระ เบสบายโบ๊ทนนทบุรี เบสบายซิตี้สุรวงศ์ ร่วมค้นหาทางสายกลางแห่งอิสลามกับสำนักจุฬาราชมนตรีในรายการสำนักจุฬาเบิกฟ้าอิสลามออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์กู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดวันจันทร์ถึงพฤหัส ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับชวนคิดชวนคุยการสนทนาประเด็นความรู้ร่วมสมัย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนำเสนอผลงานและกิจกรรมเด่นสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสารธรรมอิสลามโดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ ศุกร์เสาร์อาทิตย์พบกับรายการถามตอบปัญหาอิสลามในทางสายกลางวิเคราะห์สถานการณ์โลกมุสลิมะวันนี้เปิดโลกการศึกษาเครือข่ายสหกรณ์กิจกรรมสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีเกษตรมุสลิมและมุสลิมรักความสะอาด เติมเต็มกับสาระความรู้อิสลามที่หลากหลาย ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันทางกู๊ดลิฟวิ่งจานดำช่องหนึ่งสามเจ็ดร่วมบริจาคเพื่อการเผยแพร่อิสลามคือการร่วมสร้างความดีตามแนวทางแห่งอัลลอฮ์บริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีหาดใหญ่ชื่อบัญชีกองทุนการจัดทำรายการโทรทัศน์สำนักจุฬาราชมนตรีเลขที่บัญชี แปด แปด เจ็ด ศูนย์ สาม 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก หก